พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ได้คารวะศพ พ่อใหญ่ทิ ตายเป็นผีเป็นมันไปแล้ว ดวงวิญญาณของเจ้าสิไปอยู่ไส สิไปอยู่ โลก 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 ดวงวิญญาณของเจ้าสิไปอยู่ตามห้วยเหวหอมห้าวป่า สิไปอยู่ตามประเทศทาห้าวเขา หรือสิไปอยู่ในเขียวเขาเทียมคำ ทุกน้ำร้องผา ถ้าได้ยินเสียงเรียกร้องนี้แล้ว ให้วิญญาณของพ่อใหญ่ทิมารับเอาขันคารวะ ขันไถ่ขันของของเด้อ พ่อใหญ่ทิเอ้ย เอา ได้เวลาเลย เอา กราบลงเพื่อเที่ยว กราบ
บอกนั่นเบิ่งมัน ลงมวนเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุเร ปมาเทนะ ภวะนาตเย นะกตัง สัพพัง อะปะราธัง ขมตุโน ภันเต กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันตุ บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโลโห บาปเพราะโทโส บาปแต่โบราณกรรม บาปในปีนี้ บาปในเดือนนี้ บาปในวันนี้ เวลานี้ ที่ลูกหลานได้กระทำผิดต่อพ่อใหญ่ทิ ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ซึ่งต่อหน้าและลับหลัง ขอพ่อใหญ่ทิ จงอโหสิกรรม อย่าสถิต อย่าสะกอง จองเวรซึ่งกันและกันเถิด เอา พ่อใหญ่ทิเด้อ วางนี่แล้วรับเอาเด้อบัดนี้ บาดนี้ สมบัติทั้งหลายที่พ่อใหญ่ทิสร้างไว้กับลูกกับเมีย พ่อใหญ่ทิตายไปแล้วบ่ให้เอาไปนำเด้ บัดนี้สิได้ขอไถ่ขอถอนไว้ให้ลูกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ให้เขาร่ำเขารวย สิได้มีเงินสร้างน้ำทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปหา เอาพญาชี บัดนี้มีขันหาเด้อมีใบไห้ใบหน้าเด้อมาว่างที่ขอไทยเอา บัดนี้พญาชีตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นไปแล้ว หัวสวนไห้หน้าเฮียนสั้นทุกอย่าง ลูกหลานเขาเรานี่เป็นลูกของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเจ้าผู้ตายไปแล้วให้มารับเอากองบุญเจ้าอย่าได้ห่วงเจ้าอย่าได้ติดเจ้าอย่าได้ของให้เจ้าไปถึงห้องอยู่สุขสำราญให้เจ้าไปพบหน้าพระที่อานนท์เถินเด้อแล้วนี่พญาที่ไปบัดนี้ใบหน้าเสียวได้บัดนี้ที่ให้ลูกให้หลานไปช่วยกิน เอาบัดนี้เฮาแล้วแล้ว มีบวชบ่นี่
บ่
บ่บวชกับเวลาทำใดเฮาสิไปเอาเพิ่นมาให้บุญ
เอาไปเดี๋ยวนี้ละ
ขันนั้นมันก็ใกล้พอไปเอาแล้วเด้
เวลามันฮอดไป
เออ
แต่ว่าไอ้บ่ายโมงเนี่ยไอ้เคลื่อนศพ
จังว่าบ่ายเฮาขันให้บุญแล้วบ่ายโมงเฮาก็ได้เขียนศพ
กำหนด
ขันให้บุญนี่
แล้วคั นมนต์พามา ให้บุญแล้วก็คือพอไปเลยแหมการระยะเวลานั้น
จังซั่นเอาล่องมาโลด